สวัสดีครับคันนี้นะครับผมมาติดตั้งนะครับยางอะไรนะครับมาชมกันเลยครับคันนี้มาติดตั้งยาง DUNLOP นะครับรุ่น PT5 นะครับผมรุ่นใหม่ล่าสุดของยาง DUNLOP นะครับผมเป็นขนาด 255/70-15 นะครับจะติดตั้งกับรถ Toyota Vigo นะครับผมและหลังทำการติดตั้งประกอบตั้งศูนย์เรียบร้อยนะครับผมหน้าตาของการติดตั้งก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมติดตั้งกับรถนะครับหล่อลงตัวครับกับคุณภาพยางที่ได้รับมาตรฐานนะครับจากค่าย DUNLOP นะครับผมซึ่งยางตัวนี้นะครับผมต้องขอบอกว่าการยึดเกาะถนนนะครับผมค่อนข้างดีเยี่ยมนะครับและก็ การรีดน้ำก็ค่อนข้างดีนะครับผมและเรื่องเสียงต้องขอบอกว่าเสียงค่อนข้างเงียบนะครับผมเหมาะสำหรับลูกค้านะครับ ที่นำไปใช้งานในถนนดำหรือว่าถนนลุยก็สามารถที่จะใช้งานได้เลยนะครับผมก็ สำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจอยากเป็นยางรถยนต์นะครับ DUNLOP นะครับผมในจังหวัดสุรินทร์นะครับผมwichienramyangyontเราเป็นตัวแทนจำหน่ายครับ ยังไงก็อย่าลืมกันนะครับwichienramyangyontนะครับศูนย์บริการยางDUNLOPสุรินทร์ยังไงฝากด้วยครับ